สี่ถาดนอก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง มีของดี มีของแซ่บมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แม่ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่ามื้อนี้แม่น้องแทนบ่ได้ลงคลิปพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
ไอ้
จับยึงขึ้นดูหาเฮ้ย
จับยึงคู่
เอา
1,500 ด่วนเลย
ปิดโคมแน่เฮ้ย 1,500 ด่วนเลยพ่อน้องแทนว่ะ
ก่อนสิแกะ
ก่อนสิแกะว่าซะ 1,500 เอฟซีว่ามา มาแม่น้องแทนมาให้อันซะ ผัดว่าอีกเข้าไปอีกละ
เฮ้ย ไปโจกได้แม่บ่ ฆ่าบ่ตาย
ไปโจกเฉยแล้ว
ตัวนี้บ่
จากถาดนี่ เอาหำ ยับหลีกอยู่ลูก ยับหลีกอยู่ลูก ป๊าด ฮังบักใหญ่หนึ่ง
มาใหม่ครับ
สุดยอด เต็มคักอีหลีเลย กลัว
เต็มแต่ทางนอก เต็มแต่ทางในมันนั่นแหละ ทางอันนั้นมันฮอดบ่มี
นะครับ ตัวมันใหม่ยังแก่เลย
อย่างดุเดือด โอ้ย
ดีเอานะ
บีแล้วก็แล้วเลยเด้ เอ้ย ก็จะออกเป็นแผ่น
ห้ามอย่าบังป้าลุงติละลูกหล่ะ
หล่าอย่าเผา
หล่าย่ำออกลูก ย่ำออก หล่าย่ำออก ย่ำออกก็บ่ได้ย่ำออก ฮังบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
อย่าเผา
พูน โอ้ย สิได้ตีก้นคนแล้วมื้อนี้นะ สิให้ป้าลุงจัดการแล้วนี่นะ อ่ะ นั่งลง นั่งลง
สิได้หายอยู่ สิได้หายอยู่ โอ้ย มันไปเบิดดีๆ เลย ถาดในมันอะ
เออ
เต็มซองถาดแรกหนึ่ง มันออกไปแต่วานนี่พุ้น
เมื่อวันศีลเมื่อวานนี้
ถ้าแม่นเอาก่อนวานนี่นะ กำลังสิเป็นแม่ใหญ่นะ นี่ มันออกไปเบิดเลยทางในมัน
ฮังบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ฮังต่อพี่น้อง พ่อน้องแทนกับอ้ายเพิ่นไปเอาต่อมา แต่บ่ได้ถ่ายตอนนั้นเบิ่งให้ ก็ถ่ายตอนเอามาให้อยู่เฮือน ป๊าด ฮังบักใหญ่ พากะแกะ
อย่าละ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  เฮ้ย
ผู้ลูกชายก็นั่งหยิบกินหยิบกิน <laughs> แม่ละบ่กล้าจับเบ้อ ผู้
กูเลยว่าสิมาคือกัน
มื้อวานนี่หมากนะวะ ในกะต่านี่ พู้นลูกชายไปหาบ่วงซด
<laughs>
ลูกชายไปหาบ่วง หาบ่วงเฮ็ดหยังลูกหล่า บ่วงเฮ็ดหยัง โอ้ย บ่ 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 พี้มานั่งแกะนำอีพ่อพี้มาไวๆ นั่งลง นั่งลง บักหำนะนั่งลง ลูกชายไปหาถ้วยมาใส่เลยพี่น้องเอ้ย
ถ้าก่อน นี่เด้เนี่ย นี่พ่อแกะออกให้อยู่นี่
กินนำพ่อนะ แกะออกให้
นี่ มันได้หลายๆก่อนบักหล่า หลายๆจั่งเอา
เฮาน่ะย่านแต่โตหนอนมันนะ
หลายๆก่อนเด้
อ ดึกดัด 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 ไปก็บ่ได้เฮิงปานใดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ของแซ่บของนัวพี่น้อง ก่อนนอนพี่น้องเอ้ย บักหล่า ทุญาป้าลุงก่อน
กินดิบบ่ได้ได๋
สบายดี เว้าใหม่ บักหำนะเว้าใหม่ สบายดี
กินได้บ่
ดิบบ่ได้
มันกินบ่ได้
มันสุกก่อน มันสุกก่อน
บักหำนะสบายดีป้าลุงก่อน ไวๆ ไวๆ แม่เว้านะไวๆ โอ้ย คันแนวนั้นบอกให้ป้าลุงไปซื้อขนมมาฝากมาให้น้องแทนดอกในเนี่ยเนาะ
มันสุกก่อนเด้อ มันสุกก่อนบักหล่าจั่ง
จักหน่อยป้าเพิ่นมา จักหน่อยป้าเพิ่นมา เพิ่นสิซื้อขนมมาฝากบักหำได้หะ บักหำเว้าบ่ฟังนั่นนี่ โอ้ย บ่ได้กินดอก พากันนั่งแกะพี่น้องเอ้ย
นี่ใส่ไข่มันน่
ะ ก่อนนอนก็ได้กินของแซ่บๆ แกงใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย
กูก็เห็นมึงนี่แหละกินลูกตอก
บ่ได้ย่านอีหยังอันนี้นะ เฮายอม งูก็อยากแล่นจับโลด งูก็ได้ จักงูหยังเอาโลด ข่อยอยากแล่นจับอย่างเดียว
มื้อน่ะกูก่นแจนา
จอดเฮา
แม่น้องแทนผัดนึ่งจักนึ่งหมากอีหยัง น้องเอิญเอามาให้ กับแตงหน่วยหนึ่ง แตงก็ใหญ่โพดพะโล พากันกินกับน้องแทนแล้ว
ตำ ตำ
ตำบ่มีส้มใส่
โอ้ย สิหาไปส้มหยัง หมากแตงมันก็ส้มบ่แฮงแล้ว
ลุง
พากันกิน
แซ่บบ่
ถ้าบ่เห็นลุงพะถามหาลุง แม่ลุงซองเด้ มื้อวานนี่ก็ถามหา ลุงซองบ่ได้มาแล้ว ลุงซองอะพักจักอาทิตย์หนึ่ง ลุงซองจะขึ้นมาหาเทื่อหนึ่ง บักหำลงไปอยู่นำลุงซองไป ลงบ่
ลงบ่พายเฮือ
ลงไปพายเฮือนำลุงซองไปเด้อ
ใหญ่ก่อน ใหญ่ก่อน
ใหญ่แล้ว
เสียงรถไป
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว ใหญ่ได้แนวน่ะ
ใหญ่แล้ว สะตอบพ่อเพิ่น
ใหญ่ยังบ่หย่านมอยู่ ใหญ่ยังดูดนมอยู่
คนเอียงยังกินนมอยู่
โดดเฮา
หึ ใส่
เพิ่งต่อหลายเทื่อได้อ้าย
โอ้ย จำนั่น อย่าไปถีบมันติเลย เอาแล้ว หมอนี่ผัด ถ้ามันบ่ได้ตอด
มันบ่ตอด
เพิ่งตอดหน้าผากจนไล่ค่าเฮ้ย
ยังบ่หาย
ฮึ บ่หาย
ดีกว่าบ่แพ้
บ่แพ้ บ่ได้ไข้ บ่ได้หยังใด
คือบักต้นนี่ห้วย ยำข้าวสารโผะ น้ำก็บ่ทัน
บ่ได้แพ้ บ่ได้ไข้ บ่ได้หยังใด เทื่อที่สองน่ะ จัก เทื่อที่สองน่ะตอด จักตอด ตอดอยู่หัวเข่า เทื่อที่สองน่ะก็ไล่คา บักหำบ่ย้านติลูก
บ่ย้าน
บักต้นน่ะขนาดแตนซื่อๆ
เด้อ บ่ย้าน
เนาะ
ให้มันไม่ได้
บ่ย้านก็เอาโลด โอ้ย พอนะ เฮ้ย อย่าเป่านะ น้ำลายลงน้ำนะตัวน่ะ
น้ำลายลงคือกินแล้วนะ
นี่ไข่มัน นี่
หางไฟ
ไข่มัน
เพราะว่าเมื่อวานนี่เป็นวันพระใหญ่เนาะ มันก็สิออกทอนออกไปเป็นอันแม่เบิดหั้นนะ แล้วมันก็สิต่อ ต่อ ต่อฮังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ
อุ้ย นี่
ถ้าปลาแม่นบ่ได้ล่ะ เพิ่นลุงเบาก็เห็น
บ่เห็นเลย
คนที่รออยู่แถวนั้น
บ่เห็นแล้ว มันก็สิรอ
ว่าเว้าบ่ได้
แต่ว่าตอนกินแม่น้องแทนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง หรือว่าแนวใดเนาะ ก็รอเบิ่งรอชมพี่น้องเอ้ย อันนี้แกะ อันนี้พากันแกะลูกต่ออาหารแลงพี่น้องเอ้ย ของแซ่บของนัวเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ อาหารบ้านนอกเฮาบ่มีหยังมากมายพี่น้อง นี่แหละก็สุดแซ่บของอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ลูกต่อนี่ สุดแซ่บแล้ว พูน แซ่บบ่ ถูหญ้าปลาลุงก่อน
อ่ะ บ่าลุง
สบายดี
บายด
พ่อีใหญ่แม่ใหญ่
วันนี้
ฝากซ่อง
ห้อง
น้องแทน
น้องแทน
แหน่เด้อครับ
แม่ลุงครับ
ครับผม
ครับผม
<laughs> สอนนกเอี้ยง ไปพี่น้องบ่มีหยังเว้าหลายแมงแทนก็สิแกะลูกตอนนั่นชูเพิ่นก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ อันนั้นแหละเนาะ พูนพากันกินนำ บ่มีหยังเว้าหลายนะพี่น้อง